มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ดำเนินการคัดเลือกผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรม เพื่อเป็นการยกย่อง เชิดชูเกียรติ ให้กำลังใจ แก่บุคคลที่ประกอบคุณงามความดี เสียสละ ทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ กำลังความคิด ในการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติ โดยการมอบรางวัลราชมงคลสรรเสริญ รางวัลราชมงคลสรรเสริญจะมีส่วนสำคัญของชิ้นรางวัล เป็นพานพุ่มพนมมาลาจำลอง คือ พุ่มดอกไม้ยอดแหลม เพื่อการคารวะ ยกย่อง ให้เกียรติ เทิดทูน โดยการมอบให้ด้วยความเคารพ ให้เกียรติในฐานะที่เป็นผู้ทรงคุณวิชาในด้านศิลปวัฒนธรรม ซึ่งเป็นการสอดคล้องกับรางวัลที่มีชื่อว่า รางวัลราชมงคลสรรเสริญ โดยความหมายที่ว่า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ได้ให้รางวัล โดยมอบพานพุ่มพนมมาลา เพื่อเป็นการสรรเสริญในคุณความดีที่ได้สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่าทางศิลปวัฒนธรรม แก่สังคมและชาติบ้านเมืองเป็นสำคัญ ซึ่งได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2541 จนถึงปัจจุบัน รวม 25 ครั้ง และในปีนี้มีผู้ได้รับการประกาศเกียรติคุณจำนวนทั้งสิ้น 31 ราย แบ่งเป็นรางวัลกิตติมศักดิ์จำนวน 14 ราย ประเภทบุคคลทั่วไปจำนวน 12 ราย และประเภทนักศึกษาสังกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลจำนวน 5 ราย ดังนี้ รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ประเภทบุคคลทั่วไป ด้านศาสนา พระประสงค์ปริปุณโณ พระสงฆ์วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว จังหวัดเพชรบูรณ์ เกิดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2498 จังหวัดราชบุรี ท่านมีผลงานการประพันธ์หนังสือธรรมะทั้งร้อยแก้วร้อยกรองที่ให้ข้อคิดและแนวปฏิบัติที่ดีงามในการดำเนินชีวิต ผลงานที่เป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง อาทิ หักหอกเป็นดอกไม้ นอกจากนี้ท่านยังจัดทำอุปกรณ์ประกอบบรรยายธรรมะที่โดดเด่น คือ ธรรมกลับตาลปัตร และพัดธรรมะคลายร้อน โดยนำตาลปัตรที่เหลือจากการลาสิกขามาใช้ประโยชน์ในการเผยแผ่พระธรรม เพื่อดึงดูดความสนใจในการฟังธรรมะ เป็นสื่อธรรมะอันทรงคุณค่า สามารถเรียนรู้ได้อย่างสนุกสนาน และธรรมะไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านศิลปะสาขาศิลปะการแสดง ดร.ธีรเดชกลิ่นจันทร์ นาฏศิลปินระดับอาวุโส สำนักการสังคีต กรมศิลปากร เกิดเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2512 จังหวัดลพบุรี ท่านเป็นนาฏศิลปินที่มีประสบการณ์และมีผลงานด้านการแสดงที่โดดเด่น เป็นที่รู้จักในวงการนาฏศิลป์ไทยในฐานะพระรามกรมศิลป์ ท่านได้แสดงโขนในงานสำคัญ ทั้งงานพระราชพิธี รัฐพิธี และงานสำคัญอื่นๆ เช่น การต้อนรับประมุข บุคคลระดับผู้นำ หรือบุคคลสำคัญจากต่างประเทศ รวมถึงเดินทางไปเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมเกือบทุกจังหวัดของประเทศไทย เพื่อสืบทอดกระบวนท่ารำจากผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้เชี่ยวชาญ และครูอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถในศาสตร์ด้านนาฏศิลป์ไทย ทั้งการแสดงแบบจารีตและรูปแบบใหม่ ซึ่งเป็นผลงานที่มีความโดดเด่น เป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาผู้ชมมาอย่างต่อเนื่อง รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านศิลปะสาขาดุริยางคศิลป์ รองศาสตราจารย์ณรงค์เขียนทองกุล ผู้เชี่ยวชาญประจำสาขาวิชาดนตรีไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2502 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ท่านเชี่ยวชาญด้านดนตรีไทย ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ได้สั่งสมความรู้ทางด้านดนตรีจากครูดนตรีไทยคนสำคัญ อาทิ คุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงศิลปินแห่งชาติ ครูทองดี สุจริตกุล มีผลงานการประพันธ์เพลง อาทิ เพลงเดี่ยวพญาครวนสามชั้นสำหรับจักเข้ เพลงนกขมิ้นสามชั้นทำนองเดี่ยวจักเข้ โน้ตเดี่ยวจักเข้ เป็นต้น มีผลงานการแต่งหนังสือ อาทิ โน้ตเพลงสำหรับจักเข้ที่ใช้เสริมวิชาดนตรีไทยปฏิบัติ รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านศิลปะสาขาสถาปัตยกรรม นายธนวัฒน์เลขาพันธ์ อาจารย์ประจำหลักสูตรสาขาวิชาสถาปัตยกรรม คณะสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เกิดเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2525 จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านการออกแบบสถาปัตยกรรม มีผลงานสร้างสรรค์ งานวิจัยและบริการวิชาการ ท่านได้รับรางวัลรองชนะเลิศ โครงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวปฏิบัติที่ดี ชุมชนนักปฏิบัติ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม ประจำปี 2566 เรื่องการสร้างมูลค่าทางวัฒนธรรมผ่านผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกเมืองเก่าสงขลา รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านศิลปะสาขาทัศนศิลป์ รองศาสตราจารย์อรรถพร นิมมาลัยแก้ว อาจารย์ประจำภาควิชาศิลปกรรม คณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เกิดเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2523 จังหวัดกรุงเทพมหานคร ท่านเป็นผู้ที่มีแนวคิดในการใช้สื่อผสมมาประยุกต์ร่วมกับการทำงานจิตรกรรม โดยสร้างสรรค์ผลงานอย่างต่อเนื่องมาตลอดเกือบ 20 ปี มีผลงานเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและในระดับนานาชาติ อีกทั้งยังเป็นอาจารย์ประจำที่สร้างสรรค์ผลงานอย่างสม่ำเสมอ และส่งต่อแนวความคิดสู่ลูกศิษย์จนถึงปัจจุบันท่านได้รับยกย่องให้เป็นศิลปินชั้นเยี่ยม ประเภทจิตรกรรมคนที่ 21 ของประเทศไทย จากการแสดงศิลปกรรมแห่งชาติ ได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับหนึ่ง การประกวดจิตรกรรมอาเซียน และได้รับรางวัลอื่นๆอีกมากมาย รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านศิลปะสาขาออกแบบ นายชานนท์โสพลภัทรดารินผู้อำนวยการศูนย์การแพทย์แผนไทยกาญจนบุรี และผู้อำนวยการการจัดการประกวดนางสาวไทยจังหวัดกาญจนบุรี เกิดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2525 จังหวัดสุพรรณบุรี ท่านเป็นนักออกแบบเสื้อผ้า เครื่องประดับ ออกแบบลายปักผ้า โดยใช้ผ้าไทย ผ้าพื้นถิ่น และผ้านำเข้าจากต่างประเทศ นำมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสม สอดคล้องกับการใช้งานให้กับหน่วยงานต่างๆ ทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชน ออกแบบและจัดทำชุดให้กับตัวแทนของจังหวัดกาญจนบุรี เข้าร่วมประกวดนางงามในเวทีต่างๆ รวมถึงการออกแบบชุดให้กับหน่วยงานต่างๆ เช่น การนำผ้าขาวม้าลายตาจักร และผ้าขาวม้าหนองขาว ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดกาญจนบุรี มารังสรรค์เป็นชุดผ้าพื้นถิ่น ชุดผ้าไทยพื้นถิ่นร่วมสมัย และชุดชาติพันธุ์มอญ รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านศิลปะสาขาวรรณศิลป์ นายชินวัตร ตั้งสุทธิจิต ผู้ก่อตั้งกองทุนสุนทรภู่ศึกษา และกรรมการบริหารสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย เกิดเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2522 จังหวัดสุรินทร์ ท่านเป็นกวี นักเขียน นักวิชาการอิสระ และนักกิจกรรม เจ้าของนามปากกา อาทิ มหาสุราริน ผู้สื่อข่าวบ้านไพร โดดเดี่ยวพันลี้ ท่านมีผลงานการเขียนบทกวีนิพนธ์มากมาย อาทิ รวมบทกวีนิพนธ์ หมื่นลี้เดียวดาย ได้รับรางวัลชมเชยประเภทกวีนิพนธ์ในการประกวดหนังสือดีเด่น ความเรียงบันเทิงคดี สุรินทร์รำพันอีสานลำเพลิน ถอดองค์ความรู้จากผลงานเพลงครูสุรินทร์ภาคสิริ และยังเป็นบรรณาธิการให้กับหนังสือต่างๆมากมาย รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านศิลปะสาขาหัตถศิลป์ นางรัชดาชัชวาลปรีชา ประธานกรรมการชุมชนวัดหิรัญรูจี เกิดเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2484 จังหวัดนครราชสีมา ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านศิลปะประดิษฐ์ อาทิ การทำดอกบัวบูชาจากผ้าใยบัว เครื่องแขวนไทยหน้าช้าง ทั้งยังสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจ เพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการสร้างงานสร้างอาชีพ และก่อให้เกิดรายได้ จนได้รับรางวัลมากมาย อาทิ รางวัลภูมิปัญญาผู้สูงอายุดีเด่น จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รางวัลธนบุรีศรีนพมาศ สาขาการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรมไทย ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น จากมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านศิลปะสาขาโบราณคดี นายวีรวัฒน์ วงศ์สุขไทย รองประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี เกิดเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2493 จังหวัดปทุมธานี ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี และอนุรักษ์โบราณสถาน โบราณวัตถุ ร่วมกับหน่วยงานของกรมศิลปากร โดยสำรวจแหล่งโบราณสถาน วัดร้างในเขตอำเภอสามโคกและอำเภอเมือง จัดทำแผนที่และศึกษาเปรียบเทียบกับแผนที่โบราณสมัยกรุงศรีอยุธยา ของงบประมาณในการขุดแต่งสำรวจและเสนอขึ้นทะเบียนพระพุทธรูปโบราณตามวัดต่างๆ ที่มีพุทธลักษณะพิเศษ งดงามทรงคุณค่า แก่การอนุรักษ์ให้เป็นมรดกของชาติต่อกรมศิลปากร จัดตั้งพิพิธภัณฑ์วัดโบสถ์และพิพิธภัณฑ์เมืองสามโคก รวมถึงจัดทำหนังสือคู่มือการท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม อาทิ วัดสิงห์ปทุมธานี และโบราณสถานโบราณวัตถุตำนานเมืองสามโคก รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี ดร.มณฑลศรีสุข อาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ เกิดเมื่อวันที่ 2 มกราคม 2520 จังหวัดอุตรดิตถ์ ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านประวัติศาสตร์ ประเพณีและพิธีกรรมของอำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์ ร่วมกับสภาวัฒนธรรมอำเภอท่าปลา และองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอท่าปลา เปลี่ยนแปลงรูปแบบการจัดงานประจำปี หรืองานฤดูหนาวของอำเภอท่าปลา เป็นงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณี ออกพรรษาแห่ผีตลกหนึ่งเดียวในโลก โดยให้แต่ละท้องถิ่นได้มีส่วนร่วมเป็นเจ้าภาพหลักในการจัดงาน สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปในแต่ละปี เป็นการสืบทอดและเผยแพร่ประเพณีของชุมชนให้ยั่งยืนต่อไป และยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมในพื้นที่อำเภอท่าปลา ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2560 มาจนถึงปัจจุบัน รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านวัฒนธรรม วัฒนธรรมทางภาษา นายจีรพัฒน์ลือชัย ครูชำนาญการโรงเรียนเชียงของวิทยาคม จังหวัดเชียงราย เกิดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2530 จังหวัดเชียงราย ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านการประพันธ์บทขับซอ โดยใช้นามปากกาว่า พรชัยเมืองพาน ครูจีรพัฒน์ลือชัย ท่านประพันธ์บทเพลงซอเพื่อใช้ในการประกวด มอบให้สถานศึกษาวัดวาอารามต่างๆในเขตภาคเหนือ รวมทั้งหน่วยงานราชการที่ได้ขอความอนุเคราะห์รวมทั้งสิ้น 79 เรื่อง รวมบทประพันธ์ทั้งหมด 1,177 บท และเผยแพร่ในช่องทางออนไลน์ ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการขับซอพื้นบ้านล้านนาให้กับเยาวชนในสถานศึกษา โดยใช้องค์ความรู้ด้านการขับซอที่ได้เรียนรู้จากครูอาจารย์ศิลปินพื้นบ้านล้านนานำมาพัฒนาต่อยอดการแสดงขับซอให้มีความน่าสนใจ ฝึกฝนความกล้าแสดงออก และเป็นการสร้างรายได้ให้กับเยาวชน รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านวัฒนธรรม การเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม และสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ผู้ช่วยศาสตราจารย์สุพัฒน์นาคเสน ข้าราชการบำนาญ และผู้รับผิดชอบหลักสูตรศึกษาศาสตร์ สาขานาฏศิลป์ศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช เกิดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 2506 จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถด้านนาฏศิลป์ไทย การแสดงพื้นบ้านโนรา และหนังตะลุง เป็นผู้อนุรักษ์และสืบสานการประกอบพิธีกรรมด้านศิลปะการแสดงที่มีการสืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยได้รับการรับรองหรือการอนุญาตจากครูอาวุโส จัดโครงการสืบสานเรียนรู้ไหว้ครูโนรา เพื่อสืบทอดและเผยแพร่พิธีกรรมโนราโรงครู ให้นักเรียนนักศึกษา ครูอาจารย์ วิทยาลัยนาฏศิลป์นครศรีธรรมราช และผู้สนใจ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2539 จนถึงปัจจุบัน รวมถึงเป็นที่ปรึกษาชมรมมโนรา และเป็นวิทยากรถ่ายทอดกระบวนการรำโนรา ณ ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดราชาธิวาสวิหาร เพื่อเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมการแสดงของภาคใต้ให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ประเภทนักศึกษาสังกัดมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล ด้านศิลปะสาขาศิลปะการแสดง นางสาวชวิสา ปะอิกูล นักศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 4 คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เกิดเมื่อวันที่ 19 เมษายน 2545 จังหวัดกรุงเทพมหานคร เป็นนักศึกษาที่มีผลงานโดดเด่นด้านนาฏศิลป์ไทย ได้รับรางวัลนริศรานุวัติวงศ์ สาขานาฏศิลป์ไทย เอกละครพระ รางวัลนักศึกษารางวัลพระราชทานระดับอุดมศึกษา ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นจากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การออกแบบการแสดงชุด ทอศิลป์สู่ถิ่นใต้ ปทุมรวมใจผ้าใยกล้วยบัวหลวง การประกวดแข่งขันทางด้านศิลปกรรมศาสตร์ โครงการนวัตกรรมการออกแบบทางด้านศิลปกรรมผ้าใยกล้วย รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านศิลปะสาขาดุริยางคศิลป์ นายนันทนัท เพ็งเคลือบ นักศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 3 คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เกิดเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2545 จังหวัดปทุมธานี เป็นนักศึกษาที่มีผลงานโดดเด่นด้านดนตรีไทย ได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเดี่ยวระนาดเอก รางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันวงปี่พาทย์ไม้นวมผสม เครื่องสาย เครื่องเดี่ยว รางวัลระดับเหรียญทอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันวงปี่พาทย์ไม้นวม ผสมเครื่องสาย เครื่องเดี่ยว และร่วมบรรเลงดนตรีไทยประกอบพิธีและการแสดง อาทิ การบรรเลงระนาดเอก วงมหาดุริยางค์ ร่วมกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี งานดนตรีไทยอุดมศึกษาครั้งที่ 46 รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านศิลปะสาขาออกแบบ นายเฉลิมเกียรติจิตจำนง นักศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 3 คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ เกิดเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม 2543 จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นนักศึกษาที่มีผลงานโดดเด่นด้านการประดิษฐ์ดอกไม้ใบตอง ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดแข่งขันพานพุ่มเฉลิมพระเกียรติ และรางวัลชนะเลิศ การประกวดแข่งขันบายศรีเฉลิมพระเกียรติ ถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประดิษฐ์พวงมาลัยข้อพระกร พิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประดิษฐ์พานพุ่มเครื่องราชสักการะ พิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล จัดดอกไม้ตกแต่งสถานที่ พิธีรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ประดิษฐ์มาลัยสองชายและพวงมาลัยข้อพระกร เพื่อหารายได้พิเศษระหว่างเรียน รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณี นายปรีดารื่นกลิ่นจันทร์ นักศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 1 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เกิดเมื่อวันที่ 8 กันยายน 2545 จังหวัดอ่างทอง เป็นเจ้าหน้าที่จัดพิธีกรรมเกี่ยวกับศพ หรือสัปเหร่อ อาทิ การรดน้ำศพ การมัตราสัง การเผาศพ การเก็บกระดูก และเป็นมัคทายกโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ณ วัดจุฬามณี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้รับรางวัลนักศึกษารางวัลพระราชทาน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง จากกระทรวงศึกษาธิการ รางวัลเหรียญทองระดับจังหวัด จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และรางวัลเหรียญทองระดับภาคกลาง ผลงานการประเมินองค์การมาตรฐานดีเด่น องค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย และมีผลงานการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ เพื่อแก้ไขความยากจน ประจำปีการศึกษา 2565 เครื่องเด็ดก้านพริกแห้ง และเครื่องฆ่าเชื้อภาชนะด้วยแก๊สโอโซนระดับชาติ รางวัลราชมงคลสรรเสริญ ด้านวัฒนธรรม การเฝ้าระวังทางวัฒนธรรมและสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม นายคทายุทธ ดินชวัฒน์ นักศึกษาระดับปริญญาตรี ชั้นปีที่ 3 คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย เกิดเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2545 จังหวัดสงขลา จัดโครงการครุศาสตร์ร่วมใจสืบสานประเพณีวันศาสตร์เดือน 10 เพื่อสืบทอดประเพณีอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของภาคใต้ โดยการจัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของวันศาสตร์เดือน 10 ขนมในงานบุญศาสตร์เดือน 10 การผลิตสื่อสร้างสรรค์และจัดสถานการณ์จำลองพิธีกรรมทางศาสนา กิจกรรมไหว้ระลึกถึงบรรพบุรุษ และกิจกรรมการตั้งศาลาเปรต หรือชิงเปรต จัดโครงการครุศาสตร์ร่วมใจสืบสานประเพณีวันลอยกระทง ประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีไทยไปพร้อมกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ จัดกิจกรรมเทศมหาชาติ พระเวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์ โครงการเทศมหาชาติเพื่อทุนการศึกษา คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย